อ๋อสวัสดีค่ะนี่มาดูนะคะ แมงมุมมันลอกคราบ ตอนแรกก็ ดูพยายามดูว่ามันคืออะไร อ๋อ มันลอกคราบอยู่นะคะนี่ ลอกคราบอุ้ยหาดูยาก นี่กำลังถอด อ๋อ นี่ค่ะกำลังลอกคราบเลย มีลูกแล้วนะ นี่ลูกก็ไต่ขึ้นไต่ลงมันลุ้น กำลังจะสุดแล้วค่ะ ตอนแรกนึกว่าเป็นแมงมุมสองตัวมาเกาะกันอยู่ เขากำลังลอกคราบออก จากไอ้นี่เก่า เนี่ย ลูกก็ช่วยลุ้นอยู่ค่ะไต่ขึ้นไต่ลงลูกก็มีอยู่เป็นหลายตัวอยู่ 7-8 ตัวอยู่นะคะ นี่สุดแล้ว หลุดแล้ว เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ แมงมุมลอกคราบ ตอนแรกนึกว่าเป็นแมงมุมสองตัวมากอดกันหรือว่าหนอนอะไรเงี้ยดู แรกๆอะนะ นี่หลุดแล้วค่ะ เป็นบุญตานะไม่เคยเห็นแมงมุมลอกคราบ นี่ ใกล้ๆเลยค่ะนี่ถ่ายใกล้ๆเลยแบบ ขายาวมาก ลูกเขาก็ช่วยลุ้นอยู่นะไต่ขึ้นไต่ลงลูกมาดูแมงมุมลอกคราบนี่ ผมไม่ยืนดูตอนแรกนึกว่าเป็น แมงมุมสองตัวกำลังทำอะไรกันอยู่แต่พอดูไปเอ้ามันลอกคราบ เพิ่งเคยเห็นเนี่ย ลูกก็ไต่ขึ้นไต่ลงลุ้น นี่พ่อลอกคราบ ปล่อยไว้สักพักนะคะ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายตอนที่เขาขยับตัว เดี๋ยวมาติดตามต่อนะว่าเป็นยังไงนี่สวยเลย